มีใครทราบบ้างพระศาสดาสวดอะไร มีไหมไม่มีนะพระก็ไม่ทราบเหมือนกันอาตมาถามพระพันกว่าองค์ท่านก็ไม่ทราบนะ พระศาสดาสวดกฎอิทัปปัจจยตาสวดปฏิจจสมุปบาทวงรอบการเกิดวงรอบการดับ4บรรทัดเองโยม โยมนั่งท่องพาหุงชินบัญชรเลยนะพลิกหน้าพลิกหลังกลับหน้ากลับหลังได้ยาวเหยียดเลยนะท่องได้คล่องเลยนะแต่โยมทำไมไม่ท่อง4บรรทัดนะอิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนี่คือพระเจ้าของศาสนาพุทธคือกฎธรรมชาติไม่มีตัวใครของใครเพราะธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้จึงมีเพราะธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้จึงมีเพราะธรรมชาตินี้ดับธรรมชาตินี้จะดับ เช่นว่า